บอย ปกรณ์เคลียร์เดียน่าฟรีโป้เรียบร้อยแล้ว หลังเจอคนด่าหิวผู้ชาย เผยคนนี้เคยมโนว่าบอยเป็นแฟน ถามเองตอบเอง แต่อีกวันกลับพิมพ์มาด่า ทำเอานักแสดงสาวเดียน่าฟรีโป้ถึงกับงงไม่น้อย หลังโดนผู้ใช้อินสตาแกรมรายหนึ่ง เข้ามาคอมเมนต์ด่าหาว่าคุยกับบอย ปกรณ์ ซึ่งสาวเดียน่าก็มีการตอบกลับคอมเมนต์พร้อมอธิบายแบบไม่ถือสา แต่ก็โดนสวนกลับมาเป็นชุด จนแฟนคลับแนะให้เอาเรื่อง ล่าสุดครอบครัวบันเทิงออนไลน์ช่อง 3 รายงานว่าได้มีการโทรศัพท์ติดต่อไปยังนักแสดงหนุ่มเพื่อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งบอย ปกรณ์เล่าว่าได้เห็นข้อความที่ชาวเน็ตคนดังกล่าวคอมเมนต์ว่าเดียน่าแล้ว และรู้ว่าคนก่อเรื่องคือใคร เพราะดูจากลักษณะข้อความที่โพสต์ และชื่ออินสตาแกรมแล้ว ก็คิดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกับที่ส่งข้อความมาด่าบอยตลอด 5 ปี 6 ปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม บอยคิดว่าคนนี้น่าจะมีอาการไม่ปกติ เพราะเขาคิดว่าตัวเองเป็นแฟนบอย และส่งข้อความมาหาบอยในอินสตาแกรมด้วยลักษณะแบบถามเองตอบเอง เหมือนคุยคนเดียว บางทีส่งข้อความมาด่าแบบรัวๆ พอผ่านไปสักพัก ก็ส่งข้อความมาขอโทษมาง้อคืนดีกันนะ แถมยังเคยส่งข้อความไประรานป๋อมแปมนิติ ที่มีความสนิทสนมกับบอยด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้บอยได้ส่งข้อความไปเตือนแล้วว่า ถ้าไประรานคนอื่นอีกจะแจ้งตำรวจ เขาก็ท้าบอกว่าไปแจ้งเลย สำหรับกรณีของเดียน่าบอยได้ไลน์ไปขอโทษเดียน่าพร้อมเล่าเรื่องราวของชาวเน็ตคนนี้ให้ฟัง ซึ่งเดียน่าเข้าใจ แต่บอยก็เกรงใจเดียน่ามาก ที่น้องต้องมาเจออะไรแบบนี้ หลังจากนั้นบอยก็ได้ส่งข้อความไปหาชาวเน็ตคนดังกล่าว โดยบอกเขาว่าถ้ายังไม่หยุดส่งข้อความหาเดียน่าจะส่งตำรวจไปหา เขาก็หยุดคอมเมนต์หาเดียน่าแต่ส่งข้อความมาด่าบอยแทน ทั้งนี้ถ้าเขาส่งข้อความมาด่าบอยคนเดียวก็ไม่เป็นไร แต่พอไประรานคนรอบข้างบอยก็รู้สึกไม่ดี และหลังจากนี้ถ้าเขายังไประรานคนอื่นอีก ก็คงต้องดำเนินการอย่างจริงจังเสียที ทั้งที่จริงๆแล้วไม่อยากเอาเรื่อง เพราะรู้สึกสงสารเขา คิดว่าเขาคงไม่สบาย และกลัวว่าบอยจะไปทำให้เขาก่อเหตุอะไรที่ไม่ดียิ่งกว่าเดิม ที่ผ่านมาจึงยังไม่คิดจะแจ้งความ